แชร์ประสบการณ์อีกคลิปหนึ่งนะครับลักข้ามโขงนะครับ ได้ คุยกับหัวหน้าแล้วนะครับนะเลยเอามาเล่าสู่กันฟัง หัวหน้าจะอาจจะเดินทางผิดนะครับ คือเมื่อวานมีหนุ่มกทมนะครับนะอายุ เกือบจะเกษียณเลยล่ะเหลือไม่กี่ปีนะครับนะ โทรมาบอกผมว่านี่ครับ เฮฟวี่ผมวานหน่อย จ้างสามพัน เอาสิ่งของไปให้สาวลาวเซโนที่ผมจีบหน่อยนะครับ ผมก็ตกใจนะครับอะไรจะมาจ้างสามพันทำอะไรจีบอะไรเขาบอกว่าวันวาเลนไทน์ นัดสาวจะให้ของขวัญแต่เขาลางานไม่ได้เขาเป็นข้าราชการนะครับไม่ได้ลาล่วงหน้ามันเหลือไม่กี่วันแล้ววาเลนไทน์ จะให้ผมเนี่ย เอาเงินที่เขาฝากมาหมื่นสามนะครับเนาะ ไปซื้อโทรศัพท์ในราคาสัก แปดเก้าพันแล้วก็ไปซื้อกระเช้า ลังนกแบนเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่สาวและเอาโทรศัพท์ให้สาวหน่อย ให้สามพันบาทผมงงเลยนะครับนะ ผมบอกหัวหน้าจีบกันมากี่เดือนกี่ปีเขาบอกว่าจีบกันมาได้สามเดือนกว่าแล้ว นะครับผมถามตรงๆหัวหน้าหมดเท่าไหร่ ประมาณหมื่นกว่าบาทเอง สาวเขาขอของขวัญวันวันวาเลนไทน์ผมเข้าไม่ได้บานเฮฟวี่เข้าไปหน่อย ผมบอกหัวหน้าผมไม่ไปนะครับเงินจ้างสามพันหรืออะไรผมก็ไม่ไปนะครับไม่จ้างผมก็ไปถ้าทำถูก แต่บอกว่าผมบอกว่าหัวหน้าทำไม่ถูกนะครับ หรือท่านผู้ชมว่าทำถูกไหม นะครับนะอยากได้ใจผมถามหัวหน้าเขาบอกว่าหัวหน้าอยากได้ใจสาวหรืออยากได้ตัวสาว เขาบอกผมว่าอยากได้ทั้งตัวทั้งใจผมบอกว่าเอางี้ ผมก็บอกหัวหน้าไปต่างๆนานานะครับคลิปนี้มันยาวมันจะยาวผมไม่เล่ารายละเอียดผมก็แค่บอกว่า หนุ่มไทยทั้งหลายอย่าทำแบบนี้นะครับนะ อย่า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 กระทำแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตว่าไทยปนลาวหน่อยนะครับนะ อย่าทำแบบนี้นะครับ ถ้าคุณอยากได้ตัวสาว คุณกล้าไหม คุณกล้าไหม คุณลางานไปเลยใครก็ช่างที่ฟังคลิปนี้หนุ่มไทยสาวลาวที่ชอบที่ชอบสาวลาว นะครับไม่บอกไม่ว่าไม่ห้าง สาวสดสาวซิง นะคิดว่าท่านผู้ชมที่จีบสาวลาวเปิดใจคิดว่าชอบสาววัยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอยู่แล้วล่ะ ด้วยความเคารพนะผมไม่ได้ดูถูก สาวประเทศไหนนะ ทุกวันนี้เนี่ย น้องๆอายุสิบแปด สิบเก้า ไปดูใน TikTok Facebook ได้เลยเขากินเที่ยวดูดบุหรี่ไฟฟ้า แม้แต่นางเอกบางช่องของสนิทกับผมเนี่ยแถวบ้านอัตพรอัตพรเนี่ยดูบุหรี่ไฟฟ้าเลย ไปดูคลิป TikTok เขานะครับเมื่อวานเขาก็ไลฟ์สดเขาก็ไลฟ์สด ดูบุหรี่ไฟฟ้าคนหนึ่งนะ นะครับเพราะฉะนั้นนะผมไม่ได้ว่าสาวไทยหรือสาวลาวคนไหนนะ หนุ่มไทยที่จีบสาวลาวทุกวันนี้เสนอไปเลยยื่นข้อเสนอไปเลยถ้าคุณอยากได้ตัว ถ้าอยากฟาดดากบอกตรงๆเนี่ยด้วยความเคารพ ถ้าผมบอกว่าฟาดดากบางคนเข้ามาดูคลิปบอกผมพูดไม่สุภาพ คือผมจะพูด ให้เห็นภาพเลยนะครับ ถ้าจะโทรมาให้ผม ไปซื้อเครื่องซื้อของยังไม่ได้ใจยังไม่ได้เป็นแฟนเป็นภรรยากันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับนะ ถ้าจีบสาวใหม่ๆเอาผมเอาสาวไม่ห้างก่อนเอาสาวไม่ห้างก่อนนะครับหนุ่มไทยนะอย่าว่าสอนกันในด้วยความเคารพนะเอาประสบการณ์ตรงจากหนุ่มไทยหลายๆคนหรือผมนี่แหละ เอาสาวไม่ห้างลูกติดก่อน แล้วก็จะถามท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ไปจีบเนี่ยท่านผู้ชมในรายการ แฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจนี่ นะครับ คุณจีบสาวลาวหรือสาวไทยเพื่อ เพื่ออะไรถามท่านก่อน ถ้าจีบเพื่อฟาดดาก หรือจีบเด็กเป็นเมียเนี่ยเอาแยกสองประเด็นเอาฟาดดากกับเป็นเมียกันเดียวกันนั่นแหละ คุณกล้าไหม นะครับยิ่งสาวที่มีคู่แล้วมีผัวแล้ว มีลูกแล้วยิ่งง่าย นัดเลยยื่นข้อเสนอ คุณจะจีบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์รู้จักกันแล้วแต่คุยกันสักระยะหนึ่งยื่นข้อเสนอไปเลย มอบตัวไหม หมายความว่าไงครับคือว่ายอมมาไหม ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวลาวก็ได้รีสอร์ทลาวอย่างมากก็ สามแสนกีบชั่วคราวหรือค้างคืนนะ ดีด้วย ถ้ามอบตัวเอาไปเลยเอาเท่าไหร่เสนอไปเลยคุณกล้าไหมล่ะคุณกล้าทุ่มไหม หนุ่มไทยเคยทำสำเร็จมาหลายคนไม่ว่าสาวโสดสาวไม่โสด หนุ่มไทยอายุห้าสิบหกสิบนี่แหละ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันเสียชื่อเขาน้องเขาและพี่เขาและลุงลุงเนี่ย เสนอไปเลย คุณถามตัวเองว่าคุณจีบสาวลาวคุณจะได้เนื้อตัวเขานั่นแหละหมูไปไก่มา บางคนฟังคลิปนี้เออเฮฟวี่ไปพูด ในแนะนำทางที่ไม่ดีอย่าไปคิดอย่างนี้ ถ้าคิดอย่างนี้คุณไม่ได้ไปจีบสาวลาวนะครับนะด้วยความเคารพท่านผู้ชมที่ไม่ได้จีบสาวนะ ผมหมายถึงคนที่จีบสาวนะ ยื่นข้อเสนอไปเลยอ่ะสมมติว่าคุณไปจีบน้องนอนหูบอยไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ มาเอาเท่าไหร่ครั้งแรกไปเลยนะครับนะ ถ้าสาวโสดสาวซิงไม่เกินหมื่นห้ามันเขาเขาก็มาแล้ว ไม่งั้นเอาซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งหรือทองหนึ่งสลึงเอาเอาไป ผมไม่ได้ดูสาว ประเทศไหนนะครับไม่ได้ดูถูกนะ ยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ดียื่นข้อเสนอไป ครั้งแรก ปุ๊บคุณเสนอไปเอาหมื่นห้า เขามานอนกับคุณครั้งแรกมีอะไรกันแล้วครั้งที่สองมันจะถึงหมื่นห้าไปละ เผลอๆไม่ได้จ่ายเผลอๆรักคุณเผลอๆมาเป็นแฟนคุณได้ผูกข้อต่อแขนแต่งงานกันเลย ถ้าได้เนื้อตัวเขาแหละถ้าได้ฟาดดามันจะเหลืออะไรล่ะผู้หญิงนะ นะครับผมหมายถึงสาวไม่โสดและสาวมี เคยผ่านการมีลูกมีผัวมาแล้ว ถ้าสาวโสดทำไงคุณต้องลงทุนศูนย์หน่อย ไอโฟนเครื่องหนึ่งมาไหมไม่มาเอาเงินเพิ่มอีกสามหมื่นมาไม่มาก็เลิกคุยคุณไม่ต้องคบกับเราคุยเลิก ห้าหมื่นสามหมื่นมาไหมถ้าเขามาอ่ะครั้งแรกเปิดซิงครั้งต่อไปไปเป็นภรรยาอะไรก็ได้ผมแนะนำแบบนี้เลยไม่ต้องทำไปซื้อกระเช้า ไปให้แม่สาวลังนกบำรุงคนแก่จะไปเอาโทรศัพท์ให้สาวคุณได้อะไร ได้คุย กับได้โดนหลอกเลยเลยครับนะ นะครับผมแนะนำคลิปนี้ตั้งแต่ทำคลิปมาเกือบสองปีผมไม่เคยแนะนำแบบนี้เลยนะ ที่ผมแนะนำแบบนี้ผมไม่อยากให้คุณโดนหลอก บางคนบางคนเสียไปสามสี่แสนไม่ได้อะไร ถ้าถ้าฟังคลิปผมเนี่ยคุณยอมเสียครั้งแรกแสนหนึ่งคุณได้ตัวเปิดซิงคุณยอมไหมล่ะ แต่ต่อไปคุณก็ได้ไปเรื่อยๆของมันเคยกันทำไมมันจะไม่ได้เรื่อยๆคือความเคารพไม่ได้สอนนะครับ คลิปนี้โมโหนะครับถ้าว่าอยู่ดีๆไอ้วันวาเลนไทน์สาวโทรมาเนี่ย อ่าอยากได้ ไอโฟน เครื่องหนึ่งสี่หมื่นสามหมื่นอยาก หนุ่มก็จัดให้เอาลังนกแท้เอาไอโฟนจะฝากผมวานผมเข้าไปให้ผมบอกหัวหน้าไปแล้วเมื่อวานอย่าทำแบบนี้มัน มันไม่ถูกทาง มันไม่ถูกทาง ไม่ว่าสาวไทยสาวประเทศลาวสาวประเทศไหนในโลกถ้าเคยกันครั้งแรกครั้งต่อไปมันง่าย เผลอๆไม่ได้แต่งด้วยมาอยู่กับเรามันมีเสี่ยหลายคนนะทำแบบนี้ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ เขาก็ทำกันอย่างนี้แหละครั้งแรกก็ทุ่มทุนเลย ไม่เห็นเลยสาวที่เขาควงเนี่ยสร้อยคอ เต็มเลยเหลืองอลามเลยเงินใช้ทุกเดือน ผมเคยไปกับเสี่ยบางคนน่ะที่ มุกดาหารที่เขาเรียกอะไร ที่ห้างอยู่มุกดาหารน่ะ นั่นแหละเสี่ยคนหนึ่ง ขนาด ญาติพี่น้องแฟนเขามากับแฟนเขาน่ะ เขาส่งค่ารถญาติพี่น้องแฟนเขาเป็นหมื่นนะซื้อกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋า ลากเนี่ยเป็นสามสี่พันนะ มาแต่ละครั้งเสียเขาหมดเป็นสามสี่หมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับจีบสาวต่างประเทศหรือจีบสาวอะไรเป็นข้าราชการเงินท่านหนาอยู่แล้ว ท่านลางานหน่วยงานต้นสังกัด ท่านก็ไปด้วยตัวเองยื่นข้อเสนอเลย มอบตัวหรือไม่มอบตัวผมถามแค่นี้แหละ บอกสาวว่าจะมอบตัวหรือไม่มอบตัวไม่มอบตัวเลิกคุย นะครับ ถ้ามอบตัวเอามายุคนี้มันดูบุหรี่ไฟฟ้ากันหมดแล้วกินน้ำท่อมกันหมดแล้วเขาฮิตอยู่วัยรุ่นฝั่งลาวตอนเนี้ย ไม่ได้ปากปั๊มนะ ใครจะเถียงผมผมจะพาไปไปดู กล้าเข้าผับเข้าบาร์ลาวเป็นผมไหมล่ะ จะได้รู้ว่าเอ้ยเฮฟวี่มันพูดจริงเว้ย เข้าไปในผับลาวแถวดังๆแถวตลาดลาวเจริญเนี่ยแถวไม่ต้องไปไกลหรอกแถว มุกดาหารข้ามไปสวรรณเขตนี่โอ้โหผับมีแต่ควันบุหรี่ เหมือนบ้านเราที่ไหนล่ะดูตรงนั้นเลยกินตรงนั้นเลยเละตรงนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่โทรมาบอกผมว่า เฮฟวี่ใกล้วาเลนไทน์แล้วเดี๋ยวจ้างไปสามสี่พัน เอาโทรศัพท์ไปให้สาวหน่อยเอารังนกแท้ไปให้แม่สาวหน่อยอย่าหาทำ ถ้าท่านจะทำนี้ท่านมอบทุนการศึกษาให้สาว ท่านซื้อข้าวซื้อปลาซื้ออาหารให้สาวเป็นพี่เป็นน้องอย่างนี้โอเค ฝากเงินช่วยงานขาวดำงานตรงงานแต่ง ฝากเงินซื้อชุดนักเรียนของลูกๆเขาแน่นอนอยู่แล้วได้ ถ้าท่านอยากได้เนื้อตัวต้องตัวถ้าท่านอยากได้เนื้อตัวเขานั้นเสนอแบบผมเลยยื่นข้อเสนอไปเลย เอาไม่เอาไม่เอาเลิกคุยเข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ